สวัสดีครับผมวันนี้ผมมาตลาดวัดดอกไม้นะครับ ตลาดดอกไม้วัดดอกไม้เนี่ยก็อยู่ถนนพระรามสามครับ ถนนพระรามสามซอยสามสิบสามนะครับ ผมนี่คือบรรยากาศหน้าวัดนะครับ บรรยากาศหน้าวัดถ้าผู้ใดอันบ่เคยมาก็มาลงนี่แหละครับ ถนนพระรามสามซอยสามสิบสาม บรรยากาศ นี่หน้าวัดเด้ครับ เข้าไป ในวัดกสิมีตลาดใหญ่ครับมีตัวอย่างครับบริสิผ้าพี่ผ้าน้องมาเบิงเหรียญพวกเหรียญนะครับ พวกเหรียญพวกสร้อยพวกของเก่าๆที่ว่า ขายของมือสองครับ นี่ครับหน้าท่านไผมาลงก็นั่งรถมาดีแล้วครับ รถเมล์นี่สาย สายสามห้า สายสองศูนย์ห้า ผ่านครับรถเมล์ผ่านหลายสายแล้วครับผมก็บ่ค่อย ชำนาญมาได้แต่ว่าหูแต่ว่าอยู่ที่พระรามสามซอยสามสิบสามซอยวัดดอกไม้นี่แหละครับผม นี่ครับบรรยากาศภายในวัดครับ ตลาดมีสุยางครับมีเนื้อมีหมูมีปลาครับ แต่ว่ามื้อนี้ผมสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งอีกโซนหนึ่งครับคือโซนขายของเก่านะครับขายของเก่าขายเหรียญเก่าๆนะครับ โซนขายพวกนี้สิอยู่อยู่หลังวัดหมดครับผม ไปไปเบิ่งน้ำกันครับมื้อนี้บ่ได้มาซื้ออาหารสดครับผม นี่ครับผมสิย่างลัดเลาะมาด้านหลังเด้อครับ หันย่างไปพุ่นสิเป็นโซนอาหารสด โซนพวกขายเสื้อผ้าครับผม แต่ว่ามื้อนี้ตั้งใจสิ ตั้งใจสิไปเบิ่งของเก่าของเหรียญพวกนี้ครับ ก็เลยลัดมาด้านหลังครับ นี่ถึงแล้วครับโซนด้านหลังครับ ที่ขายของพวกไอ้ มือสองครับ ของเก่าของมือสองครับ โอ้เหรียญครุฑ
ไม่ค่อยมีแล้ว
ฮะ
ไม่ค่อยมีแล้ว พูดน้อย หลวงหลวงพ่อนี่มีเท่าไหร่เอาหมดเลย
เหรียญครุฑนี่ขายดีเหรอ
ขายห้าสิบอย่างนี้แพง
ไหน
ตอนนี้บุญสามห้าแล้ว
เขาดูดูตรงไหนอ่ะ โอ้ข้างหลังนั่นเหรอ
น่าดูอย่างเงี้ย
อืม
คุดตรง คุด คุดตรงห้าบาทไม่ไหวต้องสองร้อยร้อยห้าสิบหมดไปแล้ว เหลือแค่นี้แล้วขายดีแล้ว ไปนู่นขายดีนะ
เหรียญครุฑ <laughs>
แสงจันทร์
นี่เหรียญต่างประเทศเหรอ
มีอยู่หน่อยเนี่ย ฝรั่งมันให้มั่งคนจีนให้มั่ง จีนให้มั่งฝรั่งให้มั่งมันเศษเศษมันนะมาซื้อของอะ เมืองเราเราไม่เอานะให้เราบอกใช้ไม่ได้ ไม่มีใครใช้ มันเลยให้
ผมก็ ผมก็ได้เรื่อยอยู่
เออมันให้ไง
นึกว่าเป็นเหรียญ
ไม่ใช้
เนี่ยนี่ของของผมเสียบเลย เสียบแล้วเสียบเลย เสียบให้เขาดูก่อนอันนั้นน่ะ มันเสียมีสามเงี้ย ฮะ อันนี้มีสองสามเงี้ยงเลยเหรอนั่นเหมือนผมสามเงี้ยง ไม่ของผมก็มีสามเงี้ยงเอาเอา
มาขายประจำป่ะผมขายของข้างหน้าใช้ได้ใส่ถุงเลยใช้ได้
บรรยากาศครับบรรยากาศตลาดวัดดอกไม้ครับ แบ่งเก่าเหรียญเก่าของเก่าครับผม อู้ร้านผมก็ตั้งอยู่บนแล้วครับ มาขายคือเก่าเหรอครับแต่ว่ามื้อนี้พามาชมบรรยากาศ เหรียญเก่าๆแบ่งเก่าๆครับ มื้อนี้บรรยากาศ ฟ้าฝนกะคือสิบ่มีหรอกครับผม เป็นแจ้งๆอยู่ รุ่นใดล่ะ
ติดกระเป๋าก็แบบ เงี้ยแตกเงี้ยแตน ถ่ายรูปติดแล้ว
มองดูที่เปล่ามองไม่เห็นมองมองมอง
ลูกค้าเลือกคน
ไป
จับนะ นี่ป๋า จับแล้วมันจะเย็นนะมันจะเย็นใช่ป่ะ ป๋า ผมให้ป๋าร้อยยี่สิบนะการันตียี่สิบถ้าใช้ไม่ได้ผมเปลี่ยนนะอาทิตย์หน้าโอเคป่ะ ป๋าป๋าป๋าขายร้อยหนึ่งให้ร้อยยี่ จบข่าวผมขาย
ไปเลย
ได้ครับด้วย
ตั้งวงเลยดีกว่าตั้งวงเลยดีกว่า ตั้งวงเลย
ขายสากกระเบือยันเรือรบ
นี่ของแท้นะ
อืมสากกระเบือ
ไม่ของปลอมเนี่ยสากกระเบือด้วยมี
สากกระเบือยันเรือรบ
หารุ่นนี้มาเจ็ดปีนะ มันไปเจอที่นู่นเขาบอกเขาไปได้เขาขายนะ เนี่ยเอส มันเวลามัน
กล่องที่เราไปรับของทหารนะ ไม่แจกเออนะใช้ได้
เดี๋ยวผมไปปล่อยที่อื่นมากกว่านี้ ไม่มีก็มันมาอย่างนี้
โอ้แบงค์ แบงค์ห้าสิบ
โอ้โหตกมาชั้นสองเนี่ยเป็นไรขาเนี่ย
แบงค์ยี่สิบเหรอ
มันตกมันตกมันไม่เป็นไรเพราะอย่างมากก็ของเฮ้ยใครเขย่าอะไรโอ้ยกระพวงกระพวงหมาใบขนาดนี้เหรออ๋อ
เนี่ยของป่วยเนี่ยของป่วย
นี้เท่าไหร่อ่ะเจ๊
ขายสี่ร้อย
สี่ร้อยบาท
ป่วยเนี่ยของป่วย ป่วยนะ
ไปไม่ซื้อก็ถอยไปไกลร้าน
ป่วยป่วย
เฮ้ย เฮ้ยไล่ลูกค้าได้ไงอ่ะ ไล่ลูกค้าได้ไงวะนี่
ป่วยป่วยป่วย
เอออย่างนี้มานั่งร้านกูเลย ไม่ไม่ไล่ลูกค้าร้านนู้นเนี่ย ไม่ใช่ ไปได้ที่
หายสองสองอย่างนะเนี่ย
หมดเราได้บอก
ขอบในขอบโทรศัพท์
ป่วย
ไปทำพายก็
อันนี้มีอยู่ที่บ้าน
ไปส่งเร็วๆไม่ไปส่งเร็วๆ
ส่งที่โน่น
ที่ไหนคลองเตย
โอ้เพียงเนี่ย
ดูแบงค์ยี่สิบสวย
สี่ร้อย
อ่ะ
ลงหมด
เท่าไหร่ร้อยกว่าลุกเลยลุกเลยลุกนี่เจ้าของมาแล้ว นี่นะนี่นะนี่นะ
ตอนแรกๆราคาแปดร้อยบาท
เดี๋ยวนี้ลงหมด ใครซื้อก่อน เขาบอกลุงยังไม่ซื้อดีลงหมด
นี่เหรอไม่ห้าเหรอ
มีแบงค์ห้าห้าบาท
เนี่ยนี่เหรอ ไอ้ไอ้รุ่นนี้มีแล้วไอ้นี่เนี่ยเหรอมันม่วงกว่านี้นี่
ม่วงนี้ใบใหญ่
มันม่วงกว่านี้อีก
ม่วงนี้มันเป็นใบใหญ่
มันมันเป็นเป็นชุดของไอ้เนี่ยค่ะ
ใช่ใช่
มีไหมมีไหม
ใบใหญ่หมดแล้วค่ะ
เหรออยากได้
เรื่องใบใหญ่
ไอ้นี่มีแล้วนี่ก็มีแล้ว มีมีหมดเลยไอ้นี่ก็มี แต่ว่าเนี้ยไม่ห้าไม่มี
มันมันมันใหญ่กันนี่ม่วง
จ้ะจ้ะ
มันมีอะไรเป็นรุ่น
นี่ นี่นี่เหมือนกันเนี่ย
ไหน ไม่รู้ไหนใช้ได้
นั่นเหรียญคุดหายาก
เนี่ยเลย
เหรียญคุดพญาครุฑ
เดี๋ยวลุงเขาที่แล้วมาหลวงเที่ยวหมดเลยกี่เหรียญกี่เหรียญ
โอ้ในกระเป๋าเพียบเลยเจ๊
บอกไม่เล่าให้กันฟังเลยยังไม่กลับเลย นั่งเล่น
ไปแล้ว
ก็มันเจ็บไม่ติด
ถามว่าขายดีหรือเปล่าเจ๊บอกว่าขายสร้อย นี่ครับร้านสร้อย
เออถ้าเล็กเนี่ยประมาณนี้แหละ ลายแบบนี้แต่บางๆอย่างนี้ ก็มีมานะ
ร้านนี้เพิ่นก็สิขายประเภทสร้อยเลสครับ แล้วก็เป็นพวกหิน หินมงคลต่างๆครับ
ลดให้อีก
วันนี้ก็กำลังต่อรองกับลูกค้าอยู่ครับ
ตั้ง ขายของแล้วคนกดไลค์กดแชร์ก็พอแล้ว ตั้งกัน
นี่ครับเป็นข้อมือพวกเลสพวกไอ้ต่างหู เลสแท้นะครับ
เป็นเลส
โอ้นี่ ที่สวยมากเลย
ได้ยัง ถ่ายเอาเจ้าของเด้ออย่ามาถ่ายหน้าคนเด้อ
เอาหน้าคนก็สวยอยู่ตัว นี่แหละครับบรรยากาศผู้ใดอยากมาก็เข้ามาเบิ่งนะครับ หลังหลังวัดดอกไม้ครับอยู่อยู่แถวโบสถ์นะครับ ที่เป็นศูนย์รวมของเก่าของเหรียญต่างๆ แล้วก็ของเก่าเพราะว่าสิเป็นรองเท้ากระเป๋ามือสอง พระเครื่องแล้วก็เหรียญต่างๆครับผม ครับวันนี้ก็มานำเสนอให้เบิ่งแค่นี้นะครับ ใครสนใจก็มาได้ครับ ถนนพระรามสาม ครับนี่ครับ ใครสนใจก็มาได้ วันนี้แค่นี้เด้อครับผมมา นำเสนอให้เบิ่งอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับ ใครว่างๆก็มาเที่ยวได้เด้อครับผมขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามารับชม